มีพุทโธหรือยัง
นิดหน่อย
เออให้มันนิดหลายได้ทีนะไม่ต้องหน่อย <laughs> นิดมากมาก พุทโธก็เหมือนอาจารย์สอนเราพุทโธดังๆวิธีการวิธีการน่ะรู้จักแล้ว วิธีการรู้จักแล้วแต่ที่ผ่านมามันทำเป็นพิธี มันทำแค่เป็นพิธีวิธีน่ะรู้แล้ว แต่ประกอบเหตุน้อยมันเลยเป็นพิธีทำเป็นพิธีเฉยๆความรู้โลกที่ถือมาสัญญาธรรมสัญญาโลกที่ถือมามันบังปัญญา มันบังปัญญาเมื่อมันบังปัญญามันก็ไปถือสัญญาว่าเป็นใจไปถือถือสัญญาว่าเป็นธรรม แต่ธรรมทำไมมันไม่ส่งผลให้มีความสุขไม่มีความสงบไม่มีความรื่นเริง อาจารย์ก็เลยเอาพุทโธให้เพื่อน เอาพุทโธตัวใหญ่ พุทโธตัวใหญ่มากพุทโธ พุทโธ พุทโธ อาจารย์เคยดูหนัง นักรบเขาชิงเอาบ้านเอาเมือง ประตูและกำแพงใหญ่มาก เขาเห็นจังไงปะนี่ เขาก็ทำเครื่อง เป็นล้อแบกท่อนซุงใหญ่ๆ คือโอนซ่านี่ไหมเขาจักบ่ เออเห็ดล้อเห็ดเครื่องล้อมากับแบกท่อนซุงมากับมาโยนท่อนซุงต่ำประตูไหมเข้าใจบ่ ท่อนซุงใหญ่ๆนะอ่าประตูจะแน่นจะหนาขนาดไหนนะก็ช่างเถอะกิเลสจะแน่นจะหนาจะเก่งกาจสามารถจะสูงขนาดไหนไม่เป็นไรขอพุทโธท่อนซุง รู้จักหลังสวนพันยุทธภูมิไหมไอ้ไอ้คุณเข่าไร้น้ำใจ อันนี้พุทโธท่อนซุง เบื้องต้นเลยท่อนซุงกระแทกไปเลย ทั้งทหารทั้งประตูแหลกตัว เขาเห็ดมากโยกท่อนซุงใหญ่ๆอุ่นซ่านะเป็นท่อนซุงโยนตั้ม ตั้ม ห่วยประตูใหญ่ตัวใหญ่เฮิม ยึดบ้านยึดเมืองมันสูตัว กิเลสจะแน่นจะหนามาขนาดไหนก็ช่างเถอะความมืดมาจะกี่กับกี่กันก็ช่างเถอะ ขอให้มีตัวรู้ขึ้นมารู้ละนั่นขึ้นมาเท่านั้นแหละสว่างจ้า แล้วแหละ เออกิเลสจะบดจะบังขนาดไหนก็ช่างเถอะ เออแล้วเจอกับพุทโธท่อนซุง เออก็เลยบอกให้เลยทุ่มเทรวบรวมพลังทั้งหมดเข้ามาสู่พุทโธ พุทโธ เออมันจะบดจะบังมากี่กับกี่กันกี่เรื่องกี่ราวก็ช่างเถอะกระแทกแล้วสองสามดอกเท่านั้นแหละ เรียบร้อย รู้เออเออ รู้ทั้งรู้ทั้งละเลยทีนี้นะรู้ตรงที่ละนะละตรงที่รู้นั่นแหละทีนี้ในความหมายเฮ้ม